คำเตือน คลิปนี้เสียงอาจจะไม่ตรงกับภาพแล้วแล้วเน็ตจะกากนิดหน่อยและเกมจะแหลกนิดหน่อยเพราะพร้อมกับเสียงเกมอาจจะเบาเกินไป นี่แหละคำเตือน คลิปนี้จะเปิดตัวแบบนี้แหละพวกขี้เกียจและขี้เกียจเปิดตัวแบบ easy
ฮะ กินแฟนมึงเอามาจากไหน มันมีให้ขายเหรอ กูไม่เห็น
โอเค เปิดตัวแบบนี้แหละ
ไม่เห็นสักตัวหนึ่งเลย
ไปเริ่มคลิปกันเลย ที่จะเล่นตัวละครเอเลี่ยนให้ถึงเลเวลร้อยซะหน่อย ไม่ยังไม่ได้สักทีเลย เกมมันแหลกแล้วฉันจะทำยังไงได้ แล้วแล้วเมื่อกี้หัดเพิ่งเป็นปีศาจด้วย แล้วกูเข้าเซิร์ฟใหม่เนี่ยนะ มันแย่เกิน กูเล่นปีศาจไม่ได้เมื่อกี้ โอเคมาเปิดคลิป โอเคได้เวลา save save นิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆ สวัสดี ผม เราบอก ใน map forsaken เรียกง่ายๆคือ ตามชื่อคลิปเลย รีวิว รีวิวตัว ตัว Elliot Lvl หนึ่งร้อย ไป แต่อันนี้ยังเลเวลเก้าสิบเก้าอยู่ เพราะฉะนั้นผมจะเล่นให้ถึงเลเวลหนึ่งร้อยเร็วๆ ซึ่งก็
เจรถมาดู
จอย จอย
พาแม่ไปซื้อเบียร์
จอย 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 เอา โอเคไปทุกคนเริ่ม จอห์นโด ทำไมเมื่อกี้มันสว่างจังวะ เอาวิ่งได้ปกติแล้ว ถึงจะวิ่งได้ปกติแต่เกมก็ยังแหลกอยู่เหมือนเดิม แล้วก็มันเอาที่จุกตรงนู้นออกนะ ที่มันเป็นภูเขาสูงๆ จุก จุกไม่ได้สองที่นี่ โอเค ที่สามจุกไม่ได้ มันจุก หกหก หมายความว่าอะไร กินพิซซ่าไหม yes วู้ได้แล้ว ได้แล้ว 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 เย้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 
วันอยาก
ในที่สุด
ที่ใครอ่ะ
เลเวล ก็หนึ่งร้อยสักที เอา กอยลองเป็นมาปอได้ดอยกูออกลาแมงกันจะมาก็หายกูก็โดนกัดคอ เลเวลหนึ่งร้อยสักที Yes sir yes sir ได้เร็วไหมวะ หกห้าสี่สามสอง หนึ่งศูนย์ Hand the stinker and the We got hand stink มีเอเลี่ยนสองคน แล้วหนึ่งร้อยแล้วทุกคน Go we at a tower with is combo with the tower and you can at the again what is game time we get it you know you know the you know the go we at a tower เสียงมันจะไม่ตามหรอก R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  ไอ้เหี้ยกูเริ่มเจ็บแขน ไม่ใช่กระดูกหักเออ ขอ มันก็มีขามันก็มีไก่ให้แดกอยู่ทำไมมึงแดกทำไมมึงต้องแดกพิซซ่า And the single and the week ถึงมันจะเป็นผู้เล่นเฟอร์รี่แต่เราก็ได้เงินฟรีนะเอ้แต่เราก็เราก็เลเวลหนึ่งร้อยแล้วนะ ไป ชนะแบบ easy เอ้ วู้ ได้ท่าฟรีไหม ท่าอะไร เอากูรู้ท่าอะไร ไหนดูหน่อยสิ มีท่าฟรีขึ้นมาไหม ไม่มีเหี้ยอะไร กูอยากได้ท่าที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเป็นตืดตืดตืดเอามาจากไหนวะไอ้ท่าตืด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 ที่เหลือเนี่ย มันเอามายังไง ซิน เฮ้ยเฮล ซัม ไม่ได้ skin เอ๊ะไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้ไม่ได้ท่า มันเอาท่ามาจากไหนวะ ทุกคนบอกที เกมแหลกนิดหน่อยก็เลยจะปั่นไฟช้า นิดหน่อยนะ กูยอมโดน แล้วกูก็เจ๊ไปละ เฮ้ยเดี๋ยวผมมีอันด้านหลังเหมือนกับเวอร์ชันเวอร์ชันฝั่งผู้เล่นเลยวะ นี่มีเหมือนกันเลยมีเหมือนกันเลย แต่มันเอาท่ามายังไงวะ Help me, help me, somebody help, help เอากลายร่างเป็นมาแล้วเพิ่มเลี้ยวต่อได้ไหมซึ่งมันไม่ ไม่ได้ ท่าคูซุนะคูซุนะ เย้อยาก เดี๋ยวเดี๋ยว ผมคิดออกแล้วถ้ามันเอามาจาก วี ไอ พี เปล่าวะ God fuck มึงหาฟรีแบบนี้ไม่ได้ กูก็ไปตายสิวะ เหี้ยน่ารำคาญ ทุกคนผมอยากได้ท่าตืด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  อ่าแต่มันเป็นสายเติมเท่านั้นแต่ผมเป็นสายฟรี เอ้ย